สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายเหมือนสิพามาเบิ่งสวนอ้อย ที่ปลูกไว้ได้ เดือนหนึ่งกับ2 มื้อเด้อค่ะ ไปพาไปเบิ่งว่าเดือนหนึ่งกับ2 มื้อน่ะมันสิงามส่ำใด คลิปนี้ก็สำหรับผู้มักปลูก มักปลูกฮั้วปลูกสวนนะคะ ปลูกสุอย่าง มื้อนี้ก็สิมาปลูกบักพริกนำ นี่อ้อย 1 เดือนกับ 2 วัน ปลูกวันที่ 9 นี่ งามบ่พี่น้อง ทั้งหมด 48 หลุม ไปย่างเบิ่ง อันนี้งามคัก หลุมนี่ นี่ น้ำปุ๋ยที่มันเหลือ เดี๋ยวก็สิมาใส่บักพริกมัน ปลูกบักพริก อันนี้ปลูกใหม่นะพี่น้อง ปลูกใหม่ ท่านพ่ออาทิตย์ น้ำขังละ บักนาวใกล้สุกแล้ว เบิ่งบักม่วงพี่น้อง บักม่วง ม่วงสุก ม่วงดิบ เก็บทุกมื้อ มื้อละเท่านี้ล่ะ ทางนี้ก็ เป็นสวนดอกไม้ นี่ต้นหนึ่งดอกไม้บ่รู้ว่าต้นหยัง ดอกอิหยังวะนี่ผู้ใดรู้จัก คอมเมนต์มาเลยนะพี่น้อง นี่ดาวเรือง นี่ค่ะหน้าบานแล้ว ทางที่เป็นดอกบานเที่ยงท่านเป็นดอก กำลังเป็น อันนี้นายตื่นสาย กับสาบปีบ่เหี่ยว ไปถ่ายเบื้องบองปลูกพริกกว่านี้ พริกนี่ปลูกแกมกับบักโกโก้ แกมกับป่ากล้วยเพราะว่า มีน้ำหยดเวลามันแห้งก็สิได้ปล่อยน้ำใส่เลย สวนน้ำก็ได้ยินว่าสิเปิดวันที่12ก็สิเป็นมื้ออื่น ผู้ใดสนใจพาลูกพาหลานมา เล่นก็มา สวนน้ำ พริกพี่น้อง บ่หลายดอก2 กรัมประมาณ20ต้นนี่แหละ ของเก่าก็มี ของเก่าก็กำลังเป็นหมาก แต่มันหมากหน่อยโพดคานเจ็บ ต้นพริกนี่มะเขือ มะเขือก็จะได้ตัดต้นลงอยู่เพราะมัน ได้ปี หนึ่งแล้ว นี่ต้นถั่วพู ปีกายนี่ปลูก30หลุมปีนี้บ่มาปลูกเอาต้นเก่ามันเลยนี่ต้นเดียวพอกิน กินซื่อๆบ่ขาย นี่พริกหมากดก อันนี้โกโก้ปลูกไหม ทั้งพริกต้นนี้พี่น้อง นี่จะหมากนี่ละปลูกเป็นสี่ทิศ พืชสี่ทิศพืชสี่ทิศสี่อย่าง ใส่กับต้นกล้วย อาศัยน้ำกล้วย หนึ่งพืชหนึ่งเม็ด พริกโอ้พริกกำลังดก กำลังเป็นดอกจ้อดอกจ้อหมากหน่อย ทางนั้นก็เป็นป่ากล้วยกับป่าบักโกโก้แกมกันพี่น้องปลูกบ่ให้เสียพื้นที่ ปลูกแกมกันไป โกโก้กะ ปีกว่าๆก็เป็นกะเก็บผลผลิตได้แล้ว ไปเบิ่งกล้วยหางยาว กล้วยจังได้จะมาหางยาวคักแหน่แท้ บ่สมเครือบ่สมปีพี่น้องนี่สี่ห้าหวีหนึ่ง นี่ นี่ เอาสำหรับคลิปนี้ค่ะ ฝากพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องเอ้ย ให้เป็นกำลังใจให้แน่เพื่อสิได้เฮ็ดคลิป อีกต่อๆไปให้พี่น้องได้รับชมเบิ่ง สวัสดีค่ะ